อ่ะก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับช่องอะไร
Folk tv
อะไรนะ
เสือ
อะไรนะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรเอ่ย
บอกคำสั่งตามหัวหน้า
ใช่หรือว่า Simon Say นั่นเองนะฮะทุกคน ซึ่งมีทั้งหมด 15 คำนะ อาจจะน้อยหน่อย ไม่รู้ว่าคลิปจะยาวไหม หรือคลิปจะสั้นไหมเอาเป่า ให้ไอซ์กับเจ้าเป่ายิงฉุบว่าใครจะไปเริ่มก่อนคนแรก เป่ายิงฉุบให้เป่ายิงฉุบว่าใครจะเริ่มคนแรก ยังยิงหนึ่งสองสาม
ยัง ยังปากกระเป๋ายิงชุบ
โอ้ย ไอเริ่มก่อนคำแรกให้พูดว่า งุยสุดยอดเลยอ่ะ
งุยสุดยอดเลยอ่ะ
ต่อมาจันเจ้าให้ ASMR ขนม เริ่มเลย น่าจะพอได้อยู่นะเราว่า ไอซ์ส่วนของไอซ์นอน1 นาที นอนไปเลย1 นาที เดี๋ยวถ้าบ่ายโมง 29
เดี๋ยวตายเดี๋ยวปลุกเดี๋ยวปลุก
ถ้าบ่ายโมง29ปลุกไอซ์ด้วยเด้อ เอาครบ1 นาทีแล้วเอาครบ1 นาที ต่อมา จันเจ้าเอาน้ำแข็งถูหน้า จันเจ้าเอาน้ำแข็งถูหน้า ได้แล้วได้แล้วได้แล้วไอ้ถ่ายรูปตัวเองฮะนี่ได้แล้วได้แล้ว ไอ้ให้เปลี่ยนพื้นหลังเป็นรูปพิซซ่า ตอนนี้กำลัง <laughs> เอ้ยโอ้ ปล่อยค้างไว้งั้นแหละปล่อยค้างไว้งั้นแหละ
เอ้ามันไม่เห็นตัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาแค่นั้นได้แล้วได้แล้วเอาปล่อยค้างไว้นะไม่ต้องเปลี่ยนนะอย่าเปลี่ยนนะ อ่ะ
เปลี่ยนเถอะ
ต่อมา ให้จันเจ้าให้พูดคำว่ากินหมากช้างอยู่หรอขอกินหมากช้างด้วยสิ
หมากช้างอยู่เหรอ กินหมากช้างด้วยสิ
อ่ะโอเคต่อมาไอซ์ให้ เปลี่ยนพื้นหลังเป็นรูปข้าวปั้นเอารูปแกงนะเอารูปแกงนะ
แล้ว
โฟกดูหน้าปั้น
โอเค <laughs> โอเคสุดยอดฮะมุง อ่ะ ต่อมา ให้ เขาจันเจ้า
Wait a minute. Who are you?
1 2 3 4 5พอ โอเค ต่อมา
แต่โฟ
อันนี้ให้พร้อมกันนะ ให้ตะโกนดังๆว่า สวัสดีครับผมไมเมดโฟก
สวัสดีครับผม
อ่ะ ต่อมา ให้ต่อมาร้องเพลงท่อนคิมินาโตนินานิมานิชิมาโตคิโตสองรอบ
หมายถึงใคร
มาให้เอาจนเจ้าละกัน
ที่โนโตกิโก
นิชิมาโตคิโต
ที่โนโตกิกันนี่นะเอาพอละ
อ่ะพอ เฮ้ยไอพูดว่า อ่ะพร้อมนะ ให้ไอพูดว่ากลัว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 ขี้แตก <laughs> สองรอบ
กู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 
ร้องเพลงเรามีแครอทนะ ขอเลือกแครอทหน่อยอะไรเงี้ย
หมายถึงใครเนี่ยเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
ให้สองคนละกันสองคน
เรามีแครอทนะ
ขอเลือก
เรามีคะน้าหน่อย
อ่ะโอเค ต่อมาคนสุดท้าย ให้ ไอพูดละกันนะคำสุดท้ายของวันนี้ อ่ะให้พูดว่าคนอื่นเขาได้แต่เกรด4แต่ผมเรียนผมได้แต่เกรด5ก็ได้อ่ะ
คนอื่นได้แต่เกรด4ผมได้แต่เกรด8
เกรด5สิไม่ใช่เกรด8สิ เอาไหม
ผมได้แต่ คนอื่นได้แต่เกรด4ผมได้เกรด5
โอเค โอ้ยตอนนี้ที่อัดอยู่ตอนเนี้ย ที่ยังไม่ได้ต่อเลยนะ12 นาทีแล้วโอ้โหทำไมมันเยอะขนาดนี้อ่ะก็ที่จริงคลิปมันไม่ถึง12หรอกแต่ว่า อันนี้ไม่ได้ตัดต่ออะไรเลยพูดนะเนี่ยก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมอะไรเอ่ย
อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดตดอย่าลืมกดจิ้มตูดนะคะ
ทุย
อย่าลืม
อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็สวัสดีครับ แล้วไงต่อ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ออกจากกันเถอะค่ะ ไปแล้วค่ะ
เย้บ๊ายบาย